วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก อยากเล่น HK มาก อยากเล่น HK 416 เฉยๆ เขาบอกว่า Revamp STG 527 แค่นี้เลย ขอเปลี่ยนปืนพกก่อน เห็นนะ ไม่ค่อยชิน ไปแต่ KF มา โอ้ หลายตัว ยกเลงช้าเหมือนเดิม โอ้ นี่ไง สไนใหม่ ไม่มีของแต่งด้วย มือแข็งอยู่ตอนเนี้ย แต่ปืนมันดีขึ้นเยอะนะ เวกเตอร์.22 อีกละ ปืนนี้เห็นบ่อยแล้วนะ โอ้ย สไนอีกละ โอ้ เลือดน้อยอยู่ด้วย อ๋อ มันอยู่บนนั้น สวย เพื่อนสปอตให้ เลเซอร์เพื่อนเหรอ reload กัน <laughs> กดไปก่อน เฮ้ย ไม่ทัน โอ้ย ไม่โดน ไอ้ปืนนี้ก็ยิงช้าเหลือเกิน ตาย สวย เฮ้ย มา ตายพร้อมกัน โอ้ย มือแข็งอะ โดน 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 เฮ้ย ไอ้เหี้ยโดด กระสุนไม่เข้ารังเพลิง <laughs> หาไอ้ยิงงี้ด้วยเหรอวะ ปกติแค่ใส่แม็กก็ได้แล้วนะ โอ้ย หลังเพื่อน โอ้ เทียซา ได้อยู่ โอ้ นึกว่าจะสู้ได้แล้ว มีตัวมาซ้อน มีไง มีอีกตัวนึงนะ อุ้ยมาสองตัว มันอยู่บนบ้านนี่ โอ้โอ้ค้างอะไรตอนนี้วะ เออได้อยู่ no pain no gain อะไรเยอะ โอ้ยแม่ง drop shot โอ้ยแม่งกูยิงไม่น่าเอามาเลย นั่นไง เฮ้ยตรงนี้ลงเกินลงเกินลงเกินไม่ได้ ตรงนี้ก็โล่งไม่ต่างกันสัตว์ ตรงกลางแมปเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งโล่งสุดละ โอ้ยกูโดนอีกเหรอ นั่น มันเล่นสไนมันเลยนะเอ้ยบ้านนี้บ้านนี้ รอบริษัท ไม่ออกไม่ออกใช่ไหม ตายยังวะ เออรีเวน ไม่ทัน เก็บไป25คิวอุ้ย KDR 1โอเคแค่นี้ก่อนแล้วกัน